สวัสดีครับผมจะมารีวิวอะโวคาโดไข่ไข่มุกดำครับที่เราซื้อมาบักช่องมันสุกแล้วครับเราจะมาลองกินกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไข่มุกดำนะคะที่เราซื้อมานะคะ อเล็กซานเดอร์เอาเอาเอาวางลงก่อน อย่าเครียด ฝนตก ลูกที่ยังไม่สุกนะคะ จะเป็นสีเขียวสีส้มนะคะ สีอมส้มนิดนึง ทีนี้ลูกสุกแล้วค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ คล้ายๆสีม่วงเข้มค่ะ สุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลองผ่าชิมกันดูนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นอย่างไรนะคะ ผ่าเลยนะคะ อเล็กซี่อยากทานมาก
เย้ นี่ไงครับข้างในมันดูแบบนี้เลยครับ
โอ้ เนื้อสวยมากเลยนะคะ เนื้อเหลือง เนื้อเนียนและเหลืองมากเลยค่ะ เหลืองเข้มนะคะ เหลืองเข้มค่ะ
มาลองกินเลยครับ
มาดูสิ โอ้ เม็ดนิดเดียวนะคะ เม็ดนิดนึงค่ะหยิบออกมาเลย โชว์เม็ดหน่อยว่าเม็ดเล็กมาก โชว์กาบด้วย
อันนี้ด้วยเหรอ กาเป็นแบบนี้ครับกาและนี่คือเมล็ดครับ
จะเอาช้อนมาตักกินหรือจะให้มัมปอก
เอาช้อนมาตักกิน
ก็ไปเอาช้อนมาตักกินไป หรือจะให้มัมปอกให้กิน
ครับเดี๋ยวผมไปเอาช้อนก่อนเลยครับ
หอมกลิ่นอะโวคาโดนะคะ ดูเนื้อเลยค่ะ เหลือง เหลืองเข้มนะคะ ไข่มุกดำค่ะ ข้างนอกเนาะ อันดำดำขีละลายนะจ๊ะ แต่ว่าโอ้โห ข้างในสวยมากเลยค่ะ เนื้อ ก็ที่ว่า เหมือน เหมือนข้างนอกนะคะ จะเป็นข้าวนอกนาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ แต่พาออกดูเนื้อ โอ้โห เลิศค่ะ แต่เราจะมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ
โอเคมาแล้วแบบนี้แล้วขออันนี้ออกก่อนครับ
น้องอเล็กจะใช้ช้อนตัก ตักกินนะคะ เอามาจะใช้อันนี้ตัก เดี๋ยว
โอเคครับเรามาลองชิมเลยครับ
ฝนตกนะคะข้างนอกฝนตก แซ่บบ่
อร่อยมากเลยครับ
น้องอเล็กยืนยันว่าไข่มุกดำอร่อยมากนะคะ สมกับที่คุณลุงเขาบอกว่าเคยขึ้นห้างเซ็นทรัลมาก่อน ก็คงจะเป็นความจริงนะคะคงจะ สมกับราคานะคะ
อืม
แซ่บบ่ ไม่ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งใช่ไหม
ใส่
ฮะ
ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งเลยครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้งให้ผม
จะใส่อยู่ใช่ไหม อ๋อน้องอเล็กอยากกินกับน้ำผึ้ง
นี่เลยครับ
น้องอเล็กอยากกินกับน้ำผึ้งนะคะ
น้ำ น้ำผึ้ง Alexander Thai Farm ครับ ซื้อมาได้ครับ กลิ่นหอมครับ
เอาราดเลยราด
อู้ แล้วก็นี้
เนื้อโนอันนี้มันยังยัง
มาชิมเลยครับแบบใส่น้ำผึ้งเลยครับ มันดูแบบนี้ครับมันใส่น้ำ
เนื้อเนียนเหลืองมากนะคะ เราก็เพิ่งเคยเคยได้ชิมไข่มุกดำนะคะ
อืม
อ๋อเขาปอกง่ายนะคะ เปลือกนี่ค่ะปอกออกง่ายเลยนะคะเนี่ยค่ะ อือหือ สีชมพูนะคะตรงนี้จะเหลืองสี เขียวเข้มนะคะ เหลืองค่ะปอกง่ายค่ะ อืม
อร่อยไหมหม่ำ
อืม อืม
น้ำจิ้มได้รสชาติอะไร
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยนะคะ ออกหวานนิดๆค่ะ แต่ไม่หนึบมาก แต่รสชาติโอเคค่ะอร่อยค่ะไข่มุกดำนะคะ อืม
คำใหญ่แล้วครับ อืม อืม
อืม กินคล้ายๆเหมือนผลไม้ทั่วไปนะคะ ไข่มุกดำนี่ค่ะ อร่อยค่ะ ป๊าดปอกง่าย ปอกง่ายค่ะ สมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกิโลราคาส่งค่ะ สมราคามากเลยนะคะไข่มุกดำค่ะอร่อย สมราคาขึ้นห้างเซ็นทรัลจริงๆค่ะ เหมือนเจ้าของสวนบอกเลยนะคะ
กินหมดแล้วเลยครับ
อืม
อืม เปลือกที่ถอดออกมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็อันใหญ่ถ้าไม่ถอดมันก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมอยู่เลยครับ ใส่แบบน้ำผึ้งมันก็จะหวานเลยครับ
อืม อืม อืม
แม่ผมเข้าใจแล้วว่ามันแซ่บ มันแซ่บหลายเลยครับ คนที่พูดอีสาน
แซ่บอีหลีจ้าแซ่บอีหลีเด้อแซ่บค่ะอู้ บ่ต้องกินกับหยังก็แซ่บจ้า
ต้อง
อืม
ผมจะถอดเปลือกแล้วครับ ว้าว
เอาก้นมันตรงก้นมันลอกตรงก้น
มันจะถอดให้ผมหน่อย เราต้องการจานเพราะน้ำผึ้งจะหกด้วยครับเพราะเราต้อง ใช้น้ำผึ้ง
อเล็กแกะแล้วอเล็กผลักเปลือกเข้าไปข้างใน ผลักเนี่ยมือด้านใต้ผลักเข้าไปแล้วดึงค่อยๆลอกดึง น้องอเล็กอยากปอกง่ายนะคะเนื้อสวยไหมคะเนื้อด้านนอก ว้าว
ว้าว
ไม่อเล็กต้องทำอย่างนี้ลูกเออลอกออก เออ โอ้สมราคาเขาอีหลีเนาะ สมราคากิโลละร้อยซาวจ้ะแซ่บ
ตัดเปลือกที่ไม่ลอยออกไปก่อน
กินซื่อๆก็แซ่บจ้ะ ไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อยค่ะ
ใช่ครับ แล้วผมต้องใส่น้ำผึ้งเพราะผมไม่ชอบกินอะโวคาโดเปล่าๆหน่อย บางทีชอบบางทีไม่ชอบ แต่ว่าจุนจุนชอบกินอะโวคาโดเก่า แบบเปล่าๆกับน้ำผึ้งด้วย
อือ
เพื่อนผมชื่อว่าจุนจุนครับ
สมเขาบอกว่าขึ้นเคยขึ้นห้างเซ็นทรัลมาสองร้อยห้าสิบ
อีกกระ
ถ้าเป็น ถ้าสมมุติถามถามว่า Alexander Thai Farm จะซื้อมากินอีกไหม กิโลละสองร้อยซาว สองร้อยยี่สิบ two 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 hundred fifty per kilo I ก็จะไปซื้อมากินอีกค่ะสองร้อยยี่สิบ I ก็จะซื้อ มันแซ่บ อีหลีแซ่บอีหลีจ้ะ
มันผมจะ
ได้ชิมเหรอได้ชิม เดี๋ยวจะไป อันนี้เอาไว้นะ เดี๋ยวจะไปหา
แล้วเราจะเอาอันนี้ไว้ครับ
pre-order เผื่อมีใครจะออเดอร์ เขามีแค่แปดต้นเอง
มันต้องกัด
อืม เอาเอาส้อมตัว เอาส้อมตัดครึ่งกลางแล้วก็กัดเลย เอาดูกล้องหน่อย
ใส่แบบน้ำผึ้งด้วยครับ
แต่น้องอเล็กเขาจะใส่กับน้ำผึ้งนะคะ แต่คุณแม่นะคะ ปาดกินซื่อๆเนี่ยจ้ะ กระแสบคัดแบบตัดกินเหมือนผลไม้เนี่ยค่ะ ก็ก็ได้รสชาตินะคะ เพราะว่าบางบางพันธุ์ก็จะหนึบหนึบแล้ว หนึบแล้วก็มันมันจะใส่น้ำผึ้งแล้วก็จะอร่อย แต่แต่พันธุ์นี้ มันจะเป็นออก หวาน หมาหวานแล้วก็รับประทานง่ายก็จะมีความมันนิดนึงไม่หนึบแต่อร่อยค่ะอร่อยแบบฉ่ำอู้แซ่บแซ่บอีหลีแม่ กินกินฟินอีหลีที่จ๋ากินฟินมากเลย ชอบ เห็นครั้งแรกก็ชอบแล้วเดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์ต่อไป อร่อยค่ะ ชอบมาก อะไรเอาปากมาเช็ดใส่เสื้อฉัน ฮะ
ขอโทษหมัม
ทิชชู่เยอะๆไม่เช็ดเนี่ยเหนียวเหนอะหนะเลยโอ โอเคอเล็กมา say say goodbye ก่อนเร็ว ก็ได้ทานไปแล้วนะคะก็ได้สมกับที่เราขับรถไปไกลนะคะเพื่อไปเยี่ยมชมไข่มุกดำนะคะ อะไรนะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษบอกว่า black black hole hole black hole โอ้ยสะกดยาก <laughs> โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
แล้วก็กด subscribe ให้ Alexander Farm ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย